ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เรามาพักที่โรงแรมแรกของเราแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนี้เลยจ้า วิวดีมาก ตอนนี้เราเช็คอินอยู่ที่ภูเก็ต ห้องนี้เลย 8409 โรงแรมนี้สวยมาก ดีมาก ชอบมาก และที่สำคัญก็คือ มีอ่างอาบน้ำแบบนี้นะจ๊ะ มีอ่างแบบนี้สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย แล้วก็มีกระจกใสๆ แบบนี้ในการอาบน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำปกติโดยทั่วไปจ้ะสวยงามตามท้องเรื่องมีอ่างอาบน้ำนะ แล้วก็มีกระจกแบบนี้เลย ห้องจะดูคลาสสิกคลาสสิกนิดนึง สีดูเป็นธรรมชาติ เราอะเช็คอินมืดแล้วเช็คอินดึกแล้ว มันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นบรรยากาศข้างนอกนะ แต่เดี๋ยวเราจะ warp ไปช่วงเช้า แล้วเราจะมาจัดวิวสวยๆ สว่างๆ ให้เห็นกันเนาะ ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรา warp ไปช่วงเช้ากันจ้ะ warp มาแล้วจ้า เช้าแล้ว เช้าแล้วนะจ๊ะที่อนันตารีสอร์ทจ้า สุดยอดมาก ดูวิวซะก่อน อนันตารีสอร์ทที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ต เสียงข้างนอกจะดังๆนิดนึง ตรงนี้จะมีนี่ด้วยทางเดินนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นวิวสวยๆแบบนี้เลย สุดยอดไหมทุกคนจ๋า วิวที่นี่ดีมากเลยนะที่อนันตา แล้วก็บรรยากาศดีมากกับตอนเช้าตอน 6:30 นั่นเอง วิวดีๆ บรรยากาศดีๆ รู้สึก happy มาก สามีขับรถมาไกลมากนะจ๊ะ เราก็มาถึงภูเก็ตแล้วจนได้เรา warp มาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะที่อนันตารีสอร์ทนะ